ดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้าเมื่อนี้มาพบก็ซ่องสาวหลา Channel อีกและเด้อ เขาแล้วแล้วว่าเปอร์เซ็นต์ โอ้ กำลังลง เมื่อนี้ก็สิพากันไปสรงพระเนาะพี่น้อง ไปสรงพระอยู่วัด เพราะ ลุงฝรั่งเฮากับอุ้มล้างยางมันก้นเนาะพี่น้อง เขาเจ้าจนแล้วว่าแหละพอสลากำลังสิลงเนาะ ว่าพากันขอขมาพ่อแม่น้ำแน่นะแล้วก็พากันขึ้นไปแต่งตัวอยู่บ้านเนาะ ไปเด้อไปเด้อ เขาเจ้าเด้เขาที่กำลังลงมาก็มีเด้ ลุงยางน้ำก้นดู เพลงน้อย ลุงก็จะว่าโอ้ป้ากูแล้วแล้ววะ เมียกูกับป้ากูแล้ว ซ่า เร็ว กำลังหอดวัดแล้วเนาะพี่น้องเขาเจ้าขึ้นมาแล้วแต่สลากำลังลงพวกสลานี่ซ่าแฮง ไปเดี๋ยวไปเบิ่งพิธีสรงพระอยู่ลาวกัน นี่หอดวัดแล้วเนาะ ลุง ไปลูกไป แล้วไปแหละ ทางนี้ก็กำลังลง
คนรอบเราแสนหาเลยเช่าหาเงินไม่เท่าเลยมาต้องมีคนแสนดีเนาะพี่น้อง
ไปทางไหน
เออ
ไปไปยังลูก
ปัจจุบันได้คนโตพันพันพันเจ้าเจ้าก็มองเด้อบริษัทบริวาหน่อย
ไปยัง พาลุงฝรั่งมาสรงพระครั้งแรกในชีวิต
เออเจ้าเจ้าเจ้าโอ้ยเนาะว่าเลย
พอแล้วพอแล้วผูพระอยู่ผู
เออเนี่ยผู้ใดได้นะผู้ใดได้พ่ออนี่อันนี้แบบว่า แม่ทุกท่าน แม่พุทธท่านอีกหนึ่งแสนอีกผมก็จอได้มากเลยเนาะ
แพตตี้เจ้าก็บ่เบิ่งน้องบ่
ไอ้คนที่แม่เช็ดตัวได้ใจที่พี่น้องเอออนุวัฒน์สุภาพพละเนาะเพราะ
เฮ้อเขาเจ้าเมื่อกันแล้ว
ที่คำดูเราเอ้ย อย่าพ่อพูดให้ตายผิดก่อนเขาให้เรียกลูกเต้าผู้มูนะเลี้ยงเป็นเวทอย่าเรียกว่าไก่
<laughs> กำลังลง เอิน
เจ้าเลี้ยงเป็นเลี้ยงไก่เลี้ยงเดือดคนนะ ขอฝ่ายผูกแขนแล้วแต่คนผมกล้าก็ฝ่ายผูกแขนพี่น้องเนาะ
เออผ่านโปรแกรม
เออจะได้ฝ่ายผูกแขนอีก
นี่พี่น้อง
เออ
มาแล้วว่าผ่านโปรแกรมครับ
มาแล้วมาแล้วพลังมาจะมาว่าตุกิโลนี่คนมันจัดใหญ่งานเปิดกันเรื่องพลังเขาไปน้อง
นี่ก็คือ โอ้พลังก็มาคนเนาะ
คนจะสปิกใจอยู่ว่าพี่น้องเนาะแต่ละพันด้วยสปิกก็พูดเนี่ยฮะเออถามไปรู้ทางท่านสบายดีผมรู้พี่ครับพี่
คุณ
ปัจจุบันผมพาคุณลูกในทั้งใต้พี่ไหนเนาะเออถามผมดูเออแม่อายุเขาพ่อผมรู้ตลอดนะเนาะพี่น้องเออเป็นอินไทยแลนด์บอกหรือมีอินลาวบอกถามเพิ่นพี่น้องเนาะเออผมว่าประเพณีลาวเออผมว่านี่กันเนาะเออเอาเออ
ฮะ ใช่เออนี่ก็ นี่ก่อนนี่ก่อน มาแพทจะซื้อให้ไหมเจ้าถ่ายคลิปให้ไหม
สงอันนั้นเนาะ
เออเนาะ
นิ่งเด้อถ่าย
คนคนสูงเลยก็ฮะคนสูงเลยนะโอ้คนสูงคนโมแล้วมันจะสูงกันไหนเออคนนี้ผมแพ้คนทุกคนกับพี่น้องเนาะจะสูงสูงคนคนไทยเนี่ยพี่น้องเนาะเอาเชิญเชิญพี่น้องเออตามประเทศต่างๆพี่น้องคนอยู่เมืองลาวกับประเทศลาวของเราเนาะเออเอา ไม่ยังกระทำงับตอดงับต่อมาเออพาลูกพาเมียพาพาท่านตีพระญาบุตรีบุตตาของพี่ของน้องของเรามาจากทางใดจากประเทศใดพี่น้องเนาะแต่สั่งส่วนกับคนเอาเงินบาทเงินกีบเงินดอลลาร์ผมว่าพอนะผู้มาเนี่ยได้เด้ เอ่อด้านดอกดอลลาร์นะพี่น้องเนาะมาพรเนาะมาจากมาเลเซียมาอินโดนีเซียมาฟิลิปปินส์มาพี่น้องเนาะเออเอาเจ้าภาพของเรามานะผู้ใดเนาะผู้พาที่ไปสัมภาษณ์คนนี้จะหน่อยก็ได้เนาะ เออ
อันฝรั่งเป็นที่สนใจให้เลยพี่น้อง เขาจะอัน อันเนี้ย อ่าครั้งแรกของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่แพทย์มาถ่าย มาถ่ายพุ่นพุ่นพุ่น
ตื่นเต้นบ่
โด
โน่โน่ได้
ถ่ายเห็นดีๆ ถ่ายเห็น
อ๋อคนเราได้ชีวิตกันกันเดินมาพี่น้องเนาะอ่าแค่ดูสิพี่เราเนาะ มีแต่ดูกับแดนพี่น้องมากนี่ก็ได้เนาะเออเอาขอบคุณขอบใจหลายๆพี่น้องคนมาจากเยอรมนี เออมามากับคนมาเท่าไหร่
You speak Lao?
คือที่ไงลูกโค้ชพาเถิด
เออ
คนคือคนคือแต่เถิดไม่ได้คนฝรั่งพี่น้องกัน อ่าเพราะว่าอาจจะปิ๊กไงที่จะปิ๊กเล่า
ได้
ไม่ได้ได้น้อยนิดหน่อยนิดหน่อยว่าว่าได้บ่หลายว่า อ่าโอเคโอเคเป็นยังไงได้เนาะ
เพราะความจริงเขาต้องไปใส่ข้างหน้าบ่ได้ ความจริงเขาต้องไปใส่ข้างหน้าเด้
เออตอนแรกก็ได้เนาะเออพักผ่อนบะโมง
เออเอาสับเรื่องกันมาไปมาโม่น้ำข่อยได้บ่นี่
เออเรียนไหมแล้ว
จบมาโลดเงิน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 เหรียญเจ้าจบมาโลดเงินเหรียญเงินบาท
แม่น
บัญชีเขาเอาทุกคนคนนี้ก็ได้พี่น้องเนาะบ่ได้เงินเพชร
มาจากต่างประเทศเนาะเออขอ
จะมาถ่ายใกล้ๆอีกล่ะ
ฮะ
ไกลๆแทนที่จะไปถ่ายเอาลงมาตินโมบุญก่อนก็ได้
มาทางในบ้านนี่นะเนาะเอออดีตในบ้านลี่ของเราจะผูกพันกับเจ้านี่เนาะเจ้าเจ้า เออใส่ไปด้วยเวลาเอ้ยเงินกาแสนหนึ่งบริสองแสนเออหรือว่าที่ใส่แบบอ่าสิบเหรียญก็ได้ห้าเหรียญก็ได้เงาลำรถขึ้นตามไปพี่น้องเนาะ เออพี่พี่มาเปิดให้พี่เด้อเอออยู่กับเมียพอลิอยู่กับเมียพอลิอยู่กับเมียอยู่กับเมีย พี่อ่า อ่าเอามาต่อยอดกับเปิดพี่น้องเนาะเพิ่นมาปอนลงใส่บาตร Yes, okay, thank you you very much. Okay, yeah, you go for me พี่น้อง เออเอา thank you คนนี้เด้อพี่น้องเด้อเออ
Thank you ไหม
Thank you, thank you very much คนว่าคนเล่านี่โอ้ขอบใจดูดิพี่น้องเออเอาขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะเออมาจากเยอรมนี เออมากับแฟนบ่ทันได้แต่งได้มากับแฟนไหน
เออ
เออบ่ทันได้เอากันได้พี่น้องมาซื่อๆเพิ่นว่าจักหน่อยก็ตกเมื่อแล้ว
มาไกลดีเนาะ
เออมาไกลแล้วเยอรมนีพุ่น
เยอรมัน
เออ
แม่นแหละ
เจ้าแคลิฟอร์เนียบ่ได้ไหน เออบ่แม่นว่าจะว่าที่ตัดที่ซี่บ่แม่นได้ลักแคลิฟอร์เนียบ่ว่าคนคนไปบ่ฮอดคนเล่าบ่หลายพุ่นเนาะเออ เอา thank you very much เด้อนางเด้อพาพาลูกพ่อเพชรไปส่งพระพุทธรูปแล้วก็ไปส่งใบปาติมาอยู่ทางผู้แลเออโอ้โหผูกแขนให้คนนะเนาะเออ
มาตินเพิ่นผูกแขน
เออ I wish you I dream until you good luck ทุกในเขาบอกว่าพี่น้องว่าเจ้านอนรับพันดีเขาบอกเนาะพันดีพันทางกับคนเล่าเจ้าเอาเงินตามมาลงประเทศเราเลยนะคนว่า thank you มากคนบอกขอบใจพระนี่ได้บาทเนี่ยโอ้ เออเอา นี่ได้ละเอ้ยเจ้าได้ลูกได้ผัวมาก็พามาเที่ยวเจ้านี่คนมาสูบรถเจ้าหาเงินเก็บคนมาตอนเจ้าเฮ้ยคนล่างรถนี่โว้แล้วเข้าเลยแม่เนี่ยคนไปเรื่องมาเลยยังไม่ได้ไปอยู่เลยเออเจ้าได้พูดกับพี่น้องเนาะเอออันนี้คือกันแล้วนี่เห็นบอกคนก็ได้เนาะพาลูกพาเมียมามาเฮ้ยเงินจะไม่ปล่อยได้คนเนาะซื้อเบี้ยเพิ่นสองแก๊กนี่ถือว่านี่ก็ได้เนาะมาต่อยอดของในห้างเนี่ยโอ้ยเออมันก็ได้พาลูกพาเมียเนาะพี่น้องงานเด็ดพักผ่อนตับกันมื้อนี้เพิ่นก็ได้เนาะเออมาต่อยอดกับเพิ่นเฮาอีหล่าก็หนึ่งหมื่นกีบมาอีกแล้วแก้วแก่สถานีเนาะเออเอา ผ่านนั่นผ่านนี่นั่งนั่นนั่งนี่นะพี่น้องเนาะเออเดี๋ยวมาต่อยอดผ่านกี่น้อยของเราเพิ่นก็ได้โอ้ยบ่ลืมเข้าศาสนาเด้อเพิ่นว่าเนาะเปิดก็ได้เนาะเจ้าสองหมื่นกีบนะมาเลยพี่น้องเอ้ยแก้วแก่สถานีของเฮา
อันนี้ก็เป็นงานเออเป็น
เอ่อพาลูกพาเมียมาเกี่ยวพุทธการเนาะ
พิธี ผ่าอยู่บ้านสลาเนาะพี่น้องเนาะ
เอ่อปีใหม่ลาวปีนี้ก็ได้เนาะพี่น้องอย่างเด้อเอ่อผู้พี่ผู้ขาลูกผู้ขาวกับอาจารย์กับพันใหญ่นี่ก็ได้พี่น้องเนาะเอ่อให้ล่าให้พร
โอเคปิดก่อน นี่ ไปไหมไปนำลุงไป
เอ่อที่สองผ่านได้ไม่ได้เนาะ
ไป ไป
เอ่ออันเสียงซี่เฮายังบ่ได้พ่อผ่านกันตีเอ้ย
ยังบ่มา
เสียงซี่เฮาแต่เช้าก็ยังบ่ได้นี่คนขั้วนี่เด้อนี่
ยังบ่ทันมา
นี่คนจากเสียงนี่ก็ยังยังว่าบ่เป็นอยู่นี่ก็ได้เนาะเออ
ยังบ่ได้
เออ ให้ขายดับขายได้ขายดีมีหังให้คนลังดึงนี่ไปซื้อผู้สุญาได้ลาเด้อขายก็กินข้าวน้ำต้มเกลือตึกเขียงปอกขายสุราจ้าดอกยุ่งยากคนไข่ไปเผาเมาลาต่อแก
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศวัดบ้านสลาเด้อพี่น้อง
เราเลย
ตอนนี้ก็พากันสงผ่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะลุงฝรั่งเฮาก็แบบ
เออคนว่าเป็นจะได้ถามเลยเนี่ยผมสปีกเล่าได้ไหมเนี่ย
เป็นที่น่าสนใจ ชาวบ้านเนาะพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าบ่ค่อยมีแบบว่า
เออว่าแค่ที่สปีกอังกฤษคนว่า สปีกเล่าว่าบอก
ฝรั่งต่างชาติมาเนาะแถวบ้านสลานะ
อ่า
ก็สิมีแค่บ่กี่คนเนาะ
อ่าจัดตัวจัดตับกันหน่อยเด้อ
ลุงฝรั่งก็เลยเป็นที่แบบว่าน่าสนใจของชาวบ้านไปเลยเนาะพี่น้องเนาะคนก็แบบว่าเรียนรู้ขนบประเพณีลาวเนาะพี่น้อง
อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่ให้ครบ จัดกันดูเมื่อละหาหกเบอร์ต่อทีมงานใหม่มาดู
คนก็ได้ทำบุญไป
เออ เอาตัวบ้อยอยู่ก่อนตัวบ้อยอยู่ก่อนเอาตัวบ้อยเนาะ
พากันทำบุญไปเท่าไหร่ แสน ทำบุญไปหนึ่งแสนเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งแสนกีบ
อ่าเอา
นี่ตอนนี้ก็สิมาฮดสง อ่าพระ มาฮดฮดสงพระอยู่เอ้ย
ทีมงานเราทุกคนได้แล้วเลยจ้ะ
ธาตุนะพี่น้องธาตุพ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่แม่นพระดอก
เรากล้าแล้วตอนนี้ก็เลยเนาะอ่า
ฮดสงธาตุพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะ แม่บ่เด้อเด้ออยู่ในบ่เด้ออยู่ในเลย
มาแล้วพี่น้องเนาะ
ดีดี
มาให้ก็มาแล้วเป็นไม้ทานะ
นี่ ลูกหลานมาฮดสงสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะ พาหลานเคยฝรั่งมาพร้อมเด้นี่แหละ ลุงว่าอีหยังวะลุงว่า
อย่าเห็ดของเพิ่นอย่าเห็ดของเพิ่น รู้เหมือนตีมือคนแหละ ตีมือเจ้าแรก
กินหมากยม
ในแค่นี้ปะ
เอื้อยก็พอแล้วแมนแมน
แค่นี้ปะ
อืม มาให้คอยอันนั้นแน่ เด้อบ่ถามไม่ถามเลย ลูกหลานมาหดมาสงได้ ช่วง โอกาสสงกรานต์เนาะควบคุมชมเย็น ลูกหลานก็ให้มีแต่ความสุขเนาะพี่เนาะอ่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเอ้ย โอเคเนาะพี่น้อง ไป มาค่ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณวัดเนาะพี่น้อง คนก็ชีแบบว่า เวียนเขามาอยู่เนาะพี่น้องมาพ่อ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 ไปหาลุงพ่อ เป็นลูกไผ พวกเจ้าเขาเป็นลูกไผว่าซั่น
เคยเห็น
เขาบ่เคยเห็นเฮาหรอกมั้งก็เลยว่าเป็นลูกแม่หอมก็บ่เสิร์ชโอ้ ได้พวกฝรั่งบ่ว่าซั่น แม่นก็เลยว่าเป็นคนประเทศใดวะเยอรมัน พอได้พวกฝรั่งนี่เป็นน่าสนใจเลยนะเป็น <laughs> ได้น่าน่าสนใจถามหาพ่อหาแม่ <laughs> เออของคนเด้อนี่นะ
เอา
ของวัดได้หน่อยได้ไปเมื่อพี่น้อง ชาวบ้านเพิ่นถามว่าพวกสลาเป็นลูกไผเนาะเป็นคนบ้านใด สลาก็เป็นคนบ้านอยู่นี่แหละพี่น้อง ก็เลยถามว่าเพิ่นเป็นได้เพิ่นได้อันแฟนพลังบ่แม่นก็เลยว่า <laughs>
แต่ที่ไอ้ไอ้ไอ้ ที่แต่ไอ้
YouTube
ที่แต่ลงยูทูบ
<laughs> กลับเนาะพี่น้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อ เดินทางกลับกันเนาะเดี๋ยวสิไป บ่อนที่เขาเจ้าเปิดตู้กันอยู่พี่น้อง อยากได้ขั้นนี้เด้ <laughs> ว้าสูงเลยวิ่งบังสูงจังเลย ว้าว วิ่งบัง
คนนะ
โหจะได้มังยมได้ผมว่ามังยมก็ทำเป็นผัวใหญ่ ถึงว่าถึงว่าถึงว่า บ่ถึง
เนี่ยโอเค
ผมหลักของเขาแหละพี่น้องผู้
น่าน่าโทษเธอหัวจะหนันดึง
เอาได้ไหม
ดึงเอา
เอาได้ไหม
ตีความ เอาจับเอา
นี่ก็ทนอันนี้ก็ถนนใหม่เฮาเด้อพี่น้องนี่ แล้วเสร็จสงกรานต์เนาะแต่บ่แม่นว่าสิแล้วสมบูรณ์เนาะพี่น้องบ่ทันได้แล้วสมบูรณ์เถื่อเนาะ อีกโครงการอีกปีหนึ่งสองปีพอแหละจังสิแล้วสมบูรณ์ ตอนนี้ก็แล้วเป็นบางส่วนเนาะพี่น้องเนาะ นี่เฮาก็มีถนนคอนกรีตใช้ทันทนสงกรานต์แล้ว คนหน่อยก็อยู่อันข้อพ่อเอ้ยข้ออันลุงเนาะ เท่าล่ะก็สิขอจบคลิปสำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามสละในเด้อสบายดี สวัสดีค่ะ ไปเป็นเดอะแก๊งเนาะพี่น้อง ฟ้อนกองอีตุ้มหล่อบ้านเนาะพี่น้อง เทศกาลสงกรานต์ปุ๊บแล้วก็จะมีการฟ้อนกองอีตุ้มหล่อบ้านแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ
พูดนะลูกอีตุ๊ก
พอบ้านเฮา
ได้พอค่ะ
ทาง
ไปไปไปลิงกัน
ไปไปไปเดี๋ยวฟ้าพลังไปพ่อนดอก เออพอบ้านเฮาก็ <laughs> ไปเถาก็ลูกเคย โอ้เช้าเกิดเช้าขาว เข้าแล้วบ่เข้าแล้ว ถ่ายรถ
เขาค่ะ ไปถ่ายรถไป
พี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งนางเทียมกันเนาะ หลวงพ่อเพิ่นเทียมอ่าหญ้าโคสละเนาะ ไปเบิ่งนางเทียมกัน ม่วนอยู่เด้อปีนี้ มามาพี่น้องเบิ่งน้ำกันเด้อ
ตามคนแม่คนแม่ขอสงกับเพิ่นแม่
มาคือไปไหนเลย นี่มาอยู่ในบ้านนี่เลย
มาแล้ว
เออเออเออ เมียเลยค่ะ เฮ้ย เอาไปแล้วก็ทีมง่าย เป็นยังล่ะ โอ้อืมทางแหละเขาบ่โฮมกับเฮาอ่ะซั่นเขาบ่สมกับเฮานั่นแหละ แม่น อ่าให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
อ่ะพอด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 พี่นางสุดเราได้สับพี่นาง นุ่งมาเลย
คงไม่ใช่สุดแล้วเอามาให้ไหม
ใหญ่ไวแท้ใด